หลานี่สวยน่าชื่นใจจริงๆตั้งแต่ตีดส้มแดงเข้าไปนี่ลูกก็ดอกลูกก็ใหญ่ดูยาวยาวนี่เป็นจอกเลยเนี่ยยาวสวย่ิวก็สวยแม่ค้าท่านได้ติดใจสั้งโทรมาสั้งตลอดเลยที่ไหนก็ไม่เท่าที่นี้กินก็ไม่คขมส้มแดงนี่ดีมาก ชีดได้ทั้งผัวทั้งเขาโพดเขาโพดก็แก่ไม่ทันนะคะก็มากินแล้วว่านชื่นใจอันนี้พี่ใช้กี่ซีซีอะคะพี่ถึงได้ผล,ผลผลิตดีอย่างเนี้ยยี่สิบซีซีค่ะแต่ตอนเล็กก็ใส่เพิ่มขึ้นมาเลยแล้วมาหยุดที่ยี่สิบซีซีมั่นใจถึงขนาดนี้เลยพี่ว่ามันจะดกขนาดนี้โอ้หดกแน่นอนยี่หละอย่างที่เห็นนี่แหละ <laughs> ม <า S 2> ดูได้เลย เอาที่แน่แนเห็นๆกันจัดจ่ะใช่พูดเดียวก็จะห้าว่าโหไปจบไทยเอาแต่ที่จะช่วยงามๆของพี่ของพี่ขี่ไล่ครับเนี่ยทำมะละไล่กว่าค่ะแล้วก็ทำแตงอีกเท่าไหร่คะทำแตงอีกไล่กว่าอืหนูเห็นพี่ประทับใจทั้งมะละทั้งไล่แตงทั้งถั่วปากยาวเลยใช่ไหมคะพี่โอ้สวยมาก เนี่ยค่ะเขาโพดขาโพดจีดแล้วว่านคนกินติดใจติดใจข้ามเลยขาโพดแกย่างเ่าโ <c oughs> พดแกย่างขาโพดก็ไม่ยอยมแกแกไม่ทันใจเ <c oughs> ขาเรียกว่าพ่อค้า,ามาจองกันเลยใช่ไหมคะพี่ใช่<ม>นี่คือใจคนกินค่ะนี่คือสุดยอดของผลงานสมแดงนะคะจากส่วนแท้ๆจากไร่แท้ๆเลยที่เรามาติดตามผลงานกัน นะคะใช้สมแดงแล้วดียังไงประทับใจยังไงแล้วก็ลดต้นทุนไปได้เยอะใช่ไหมคะประหยัดเนาะค่ะนี่คือผลงานสมแดงค่ะอัน,นอันนี้พี่หน่วยเก็บได้ทุกวันไหมคะเนี่ยเก็บทุกวันอืถ้าเก็บวันเดียวพร้อมกันเลยทำไม่ทัน <laughs> ก็จะก็บจริงๆแล้วพี่จะทำทันอะไรเนาะทั้งไล่แตงแล้วก็เอามะละ แล้วไหนจะนี่ดูดูดูพี่ดูสวยมากนี่นี่ขนาดพี <ther> ่พี่เก็บไปแล้วเมื่อเช้าใช่ไหมคะเนี่ยใช่ว้าวนี่้องเครื่องว่าทะเลาะแล้ววิ่งกันนี่มาละชนหัวคือทะเลาะกันแล้ววิ่งวิ่งในไร่นี้ไม่ได้เลยใช่ไหมคะไม่ได้วิ่งชนแน่โอ้ยฮพี่เขาฮาดีเหมนกันเนาะหัวแตกมีเรามีสิทธิ์หัวแตกเลยใช่ไหมพี่่ ออลองดูสิว่าจริงหรือไม่จริงเนี่ยเดินหมวดเดินเพลินนะอืวะก,กิดหภวยอีกอ,อย่างนี้ทั้งหน้าแล้งหน้าฝนหน้าหนาหววั่นไหวมพี่ถามจริงอย่างเนี้ถ้าหนาวมาพี่เอาอยู่ไหมตลอดทุกฤดูกาลอีส้มแดงใช้ได้ตลอดทุกฤด,ดูกาลอกดดกาโอ้โหขนาดนั้นเลยพี่มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอคะดูดิฉีดมาตลอดอืมใช้มันน่าจะจริงอะพี่ก็ฉีดมาตลอด านจริงๆค่ะประทับใจนะคะหลังจากที่ประทับใจถู่วักยาวแล้วก็แต่งร้านไปแล้วนะคะก็ยังมาประทับใจมาลาอีกไม่รักไม่ได้แล้วใช่ไหมพี่สมแดงเนี่ยไม่ไม่รักไม่ได้แล้วใช่ไหมสุดยอดจละทิ้งก็ไม่ได้สมแดงเนี่ยทำให้คนปลดหนี้ได้นะคะเพิ่มพูนผลผลิตประหยัดต้นทุนเนาะสุดยอด ยกมือให้สมแดงเลยค่ะพี่นุ้ยโอเคขเลยขคุณค่ะ